สวัสดีครับมาพบกับเราในช่องน้องมากมี Elephant Thailand ครับผม
เอาคนไหมเอาคนไหม เอาคนไปไหมเอา
อันไหนฝนตกช้างขึ้นไม่รอดนี่ทำไงดีนี่
เอาคน
ฮะ
ช้างอยากเล่นโคลนเยอะๆอีกแล้ว
ไม่มันนี่ขึ้นไม่ไหวเนี่ยนายลงไปดึงน้องขึ้นมาเร็ว
เอาจริงก็ได้
เฮ้ยไม่เอา <laughs> อนายจะไปเล่นโคลนเหมือนมันนี่ใช่ไหม
ไม่
ดูดูมากมีทำแล้วนั่นเห็นไหม เออ
อยากมีเล่นบ้าน
มากมีอยากเล่นเนาะเออ เฮ้ย
อ้าวอ้าวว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 ้าว
โอ้มันนี่มันนี่ไปกินนมแล้ว
ว้าว
มากมีขึ้นไม่รอดอาวะ
อาว่าเหรอ
อืม
อาอยากโดน เอสเวลเอสเวลไหมล่ะ เอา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 ได้ค่ะฉันเป็น
สามแม่ลูก <laughs> หาทางขึ้นไม่ได้ทำไงดี เอฟ ซี ดูนะครับผม
โอ้
อุ้ย นายดูน้องๆหาทางขึ้นสิ อาโบจะพาลูกขึ้นได้ไหมนะครับ หลังจากฝนตกแล้วมันลื่น
อัสตัสอัสตัสอัสตัสอัส ตัสอัสตัสอัสตัส อะไรอัสตัส
งานเข้าพวกเราแล้วนะครับ ต้องให้อนายไปดันก้นเนาะ
ไอ้นายดันก้นไม่ได้ ล็อก
เราดันก้นมันนี่ได้ไหม ดันขึ้นไหม
แต่เทินฝนหายตกแล้ว
เหรอฝนหายแล้วเหรอ
ครับ
เอ้ยไป มัน
หายตก
ดู
โอ้เล่นสนุก เออโอ้ ว้าว ว้าวว้าวว้าว
ยืน
แล้วนะเทินครับ
เราจะช่วยชายยังไงดูมันนี่ลื่น หืม
หางตลกมากเลย
ตลกเหรอ
ครับตลกตลกทำให้นายซื่อบื้ออีกแล้ว
เออเฮ้ย ขึ้นมามันนี่ขึ้นมามามีขึ้นมา งานเข้าเลยนะ เอฟ ซี
เออจ้าเออจ้า อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เออนิดนึง
ไอ้โทษที
อีกนิดนึง
โทษทีฮะพ่อ
เนาะเดี๋ยวเราจะต้องไปดันก้นมันนี่ขึ้นแล้วนะครับ เอฟ ซี ดู
อ้า
หืม
เอาเอาไป
มันนี่ขึ้นรอดไหมนี่
ไอ้พ่อฮะช่วยดี
พ่อฮะช่วยด้วย
พ่อฮะช่วยด้วย
ช่วยมันนี่ด้วย
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยเออเอาช่วยกันสองพี่น้องเอา ขึ้นลูกขึ้น ขึ้นเอา เอาเร็วเร็วมานี่เร็วเอออุ้ยเกือบแล้วลูกเกือบแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวเร็วลูกเร็ว
ลูกเร็วเร็ว
เร็วลูกเร็ว
เกือบจะได้แล้วอีกนิด
นิดเดียวอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ว้าย
เอ้ยเร็วเร็วเชียร์เชียร์น้องเชียร์น้องอันไหนจับมือน้องดึงมา
เฮ้ย
จับมา
ไม่ใช่น้อง
เร็วมานี่เร็วเฮ้ยเก่งมากเลยลูกเร็ว เฮ้ยเก่งเก่งตบมือให้น้องด้วยเร็วเร็วเร็ว เร็ว จับมือน้องขึ้นมาเอ้ย เร็วเร็วเร็วเออเก่ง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 
มียังขึ้นไม่ได้นะชนครับมากมีช่วยช่วยด้วยหาพ่อ
ขึ้นได้ไหมนาย
ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วเดี๋ยวจะได้
เออ
อีกนิดหนึ่งมากมี
เอาอีกนิดเดียว อุ้ย โน
จะสำเร็จแล้วเชียวแม่โบยังขึ้นไม่ได้แม่โบยังลื่นอยู่
อ่ะมั่งมีขึ้นมามั่งมีขึ้นมา
ไปช่วยแม่เร็ว
เร็วมั่งมีเร็วเร็วเร็ว
มากมีไปช่วยแม่เร็ว
เดี๋ยวมันจะลื่นไปอีกเออเออ เออ เออ
เป็นเด็กดีนะ
เก่งเก่งเก่งตบมือให้น้องหน่อย อันไหน
เป็นเด็กดีนะมากมี
เออมั่งมีลงไปแล้วอันไหนเก็บเก็บตะขอออกหน่อยเก็บตะขอออกมา ดูมันนี่จะไปแล้วเก็บตะขอมา อย่าลงไปมันลื่นแน่แน่แน่
เดี๋ยวลงไปมันลื่น
เออ มันลื่นน่ะ ดูมันนี่ มันนี่ไปเรียกแม่ขึ้นมาลูกเออ เอ้ยลื่น
แม่โบ ขึ้นมา มันจะลื่น
อืม มันจะลื่นแล้วแล้วแล้ว
แม่โบ
มันนี่มันนี่มันนี่ลงไปช่วยแม่นะ ดู
แม่ฮะ เร็วๆหน่อยดิ
แม่ฮะขึ้นมาฮะแม่ฮะ
เร็ว เร็วเร็วหน่อยดิ อย่าให้หนูต้องผิดหวังนะแม่
แม่ขึ้นมาเฮ้ยแม่ไหวไหม เฮ้ยมันนี่ลื่นมันนี่จะตกไปข้างล่างไหมนี่
ไม่
ฮะ
ไม่หรอก
ไม่ล็อกบ่
ไม่
โอ้ขึ้นได้แล้วนะในที่สุด
วู้ฮู้วู้ฮู้สนุกสนุก
โอ้ในที่สุดก็ขึ้นได้เนาะนาย
เย้ตบมือนั่นสินะเธอ
ตบมือตบมือ
เย้
ขึ้นมาได้เล่นโคลนเลยบ่นาย
ครับ
นายจะขี่จะกลับยังไงนี่ ขี่ได้ไหมนี่
เล่นโคลนไม่ได้หรอก
เอ๊ะ ช้างเล่นเรือนายเล่น เออนะโบโบโยนโยนโคลนใส่มามีโยนโคลนใส่เอาจ้าเลย เออเออมันดื้อเนาะ
ทั้งสามโคลน
ไป อืม
นี่แน่นี่แน่
เออ
ไอ้แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ว้าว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  ว้าวว้าว
เออโบเป่าโคลนใส่มัน
เฮ้ย สนุก อ๋อเหรอ เอ้ดีแน่
ไหนออกมานี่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  กลับบ้านเร็ว เร็วนายไล่มันมากมีมากลับบ้านเร็ว มีกลับบ้านเร็วเร็วเร็ว เร็วมานี่เร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว <laughs> เรือได้ตอนตอนมากมีมาแล้ว เฮ้ย อันไหนให้รถเข้าไปก่อน อืม ดูนะแวะแวะกินหญ้าต่อ นะครับผม โอ้ จะถึงบ้านง่ายไหมนี่ นะครับ <laughs> เออโอ้ลื่นลื่นลื่น
อะไรเหรอ อะไรนะคน
ลื่นลื่น
ลื่นเหรอ
อืม
ลื่นเหรอ น้าพง
เฮ้ยเฮ้ย
วีบอกว่าถ้าวีบอกว่าพ่อเธอลื่นเหรอฮะพ่อ
ใช่ใช่ใช่ถอย ถอย ไปไปเออไป ไปนายไปแล้วไป ดู นายชอบไหม
ไม่เอานะเธอต้องลื่นแน่
โอ้ลื่นเนี่ย
ให้พ่อเธอฮะ ทำไมพ่อไม่ให้เจอาช่วยล่ะ
อืม อืมไม่ให้ช่วยหรอกไปไป
เอาจริงก็ได้เฮ้ย
ไป
เรียกทางไปไม่ได้หรอก ทางตัน
ทางตันบ่
ครับ
มามามี มามีไปแม่ไปแล้วไป
มาทางนี้ เร็วเข้า ประตูกำลังไม่ปิด
เรียกมามีไป เฮ้ยมีไง พากันมุดเข้าป่าไปแล้ว เอฟ ซี อันไหนเรียกช้างไปวะ เรียกมันนี่ไป ดู ผู้แม่เขาคันนะครับ ดูพากันมุดเข้าป่าหมดแล้ว โอ้จะถึงบ้านง่ายไหมนี่ ฝนตกนะครับผม ขี่ไม่ได้แล้วนะครับ น้ำอาบก็ไม่มีนะลงไม่ได้นะครับน้ำแถวนี้
เพิ่มก็ต้องขอนัด
ไปเรียกไปนะเรียกไป เรียกโบอะไป โอ้ควานน้อยของเรา เออนะโบหาหาของกินก่อน หาโบหาของกินแล้ว บอกมันนี่มามันนี่ เร็วๆบอกสิ
เฮ้ย ต้องให้ตี
อืมอย่าอย่านี่มันนี่ นี่มาเร็วเร็ว เร็วเร็วฝนมาแล้วเร็ว เร็วเร็วเร็ว
ฝนไม่มาหรอกฝนหายตกแล้ว
นู่นมืดมาทางหลังนู่น
โทษทีนะฉันไปก่อน ไม่เหรอ
ยกขึ้น ถือจะถืออย่างนี้ถือดีๆเออ เขาไม่ให้ลากหรอก
เขาไม่ให้ลากหรอกเขาไม่ให้ลาก ไปตามพ่อ มานี่ หยุดกินอาหารสักทีเนี่ย มือโปรแต่ไม่ใช่มือโปรไอ้ ยังไม่ยิงได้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 
เรียกมันนี่มาเรียกมา นายเดินมาก่อนนะเดินมาก่อนนะอย่าไปเกาะน้องมานี่เรียกมา
มานี่มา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 
นายเดินมานี่มามามานี่มาแล้วเห็นไหมนั่น เออเออ
เรียกไปมานี่
เร็วๆฝนมาแล้วบอกสิ
จ้า
ฝนมาแล้วเด้
มาแล้วเด้อ ฝนมาแล้วเด้อ เออหนังเด้อเออหนังเด้อเออหนังเด้อ เออหนังเด้อเออหนังเด้อเออหนังเด้อ
นี่ฝนมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เออเออเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว อู้เสียง
เออ นาทนหยุดก่อน
เร็วเร็วเร็ว นายเรียกมานี่มานี่มาเร็ว
อาศัยนะ
อืม
ไม่ได้บอกแบบเนี้ย
เร็วเร็วเนาะ มันนี่เดินทันนายแล้วนั่น
เดินกลับบ้านนายดีกว่า
เนาะ
ใครเป็นควายชนะจะได้รางวัล
อืมจะได้รางวัล
ถ้าใครเป็นควายแพ้
ใครถึงบ้านก่อนเฮ้ยมากมีถึงหลังนายแล้ว
จะไม่ชนะ
<laughs> ดูดู เร็วเด็กๆเร็วเร็วเร็ว ฝนมาแล้ว เดี๋ยวนายนายเรียกช้างไป นายเรียกเด็กๆนะครับ เราจะเดินตาม เอาแวะแวะปั๊ม แวะเพิ่มพลังหน่อย ระหว่างทางนะครับ ดู แม่ก็ไปเล่นโคลนเอา กินดีนะ นะครับ ดูดูเกาเกาเกา ดูแม่เขาอ้วนมากเลยนะแม่โบนี่ นะครับ อู้นานายไปถึงนู่น ควานเราไม่รอช้างเลย ดู ไปถึงนู่นแล้วนะสิดูขาวๆน้อยๆนู่นนะ สงสัยรีบเดี๋ยวฝนตก นายช้างไม่ไป ไปไปฮือฮือ ไปลูกไปไป ไปฝนมาอีกแล้วแล้ว นู่นมืดมาอีกแล้วนะครับผม ไปฮือ ไปไป มามามา เร็ว เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว เออมานี่โอ้มานี่กินหญ้าเจ้าชู้ ส่วนแม่ แม่กับพี่เขา คันอะไรอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย มานี่มานี่ โอ้ มาเร็ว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  เร็ว เร็ว เร็วมานี่เร็วเร็ว ใครมามาเราไปก่อนเลยมานี่ไปไปใครไม่มาก็ช่างเขาไป ไปไปกับพ่อไป เออไป ไปเร็วเร็วเร็ว ให้อยู่นี่แหละใครไม่มา ดื้อเนาะ พูดไม่ฟังเนาะเนาะลูกหลานเนาะ เฮ้ย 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 แม่พูดไม่ฟัง <laughs> เราไปก่อนเลยดู ส่วนแม่กับพี่เขาอยู่นู่นนะครับ ไปนี่ไป ไปเราไปก่อนเลยไป แม่ไปเล่นโคลนอะไรอยู่นู่น โอ้เนาะ